ทำนายว่าไม่เจริญทำนายว่าไม่เจริญ อย่าเกียจเกินการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเมื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หาย ไม่ทำงานหลบหลีกงานก็เกียดพวกเราแก่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญขอทำนายว่าไม่เจริญ
ตบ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 สูงตบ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 สูงเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนเอาหมุน อย่ายิงยาวแล้วก็เป่ายิงจุก แล้วก็เป่ายิงจุก ชนะนั่งลงชนะนั่งลงชนะนั่งลง ยกมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ลดมือขึ้นไปตรงๆแล้วยกแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ใส่เอวไปมา ยักไหล่ใส่เอวไปมาแล้วมาทำท่าปาโลมา ปาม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  เป็นคู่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 
เกือบแล้ว อีก อีก
ก็ไปโยกโยก เลยชี้ทางเกียรติโปเพอสราตามสลาทางเราหยดโจรพระนาระแสกรู้แสกเฮาเพียงตอนกับปองกาวโคยมาเดือโคยมาเดียอ้าว หุย
หนึ่งสองสามมา หนึ่งสอง
เฮ้เฮ้เฮ้ จัดให้ตามคำขอค่ะป๋าเมียมาเลย หุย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  เฮ้เฮ้เฮ้ โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอก็ได้มานำ ผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเมานี้ทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกไอ้มีภรรยา โซผัวเขาเมียไอ้สินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาฉันไอไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอ่ะใจบ้าใจบ้าลับลับล่อล่อน้องละว่ามาละเธออย่ามาคบซ้อนมันละบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อ
เอามาเบิ่งเอา
เป่าไปป่าเมียมา
ถือแขกก็ตายอยู่เพิ่นนี่ตกน้ำแท้อึ๊บอึ๊บ
เฮ้เฮ้เฮ้
ส่งคืออยู่ส่งคืออยู่นั่นเห็นบ่พาด บ่เป็นตาหอดด้วยแห้งมาหลาย โอ้ย ไปมาแล้วซีซั่นเอาตึงแห้งปอซีเอาเรียบร้อย โอ้ยมันตึงแนวไหนเด้คือลงน้ำใหม่เลยเด้
เมียมาเลยป่าเมียมาเลยอ่ะ
หอดได้บ่หอดได้บ่บ่
ลับลับล่อล่อน้องละว่า
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งโอ้ยคะแนนเหลือจะคะแนนเนาะบันมีแต่ผู้ตกน้ำเออนั่นล่ะนี่ข้อนี้ฮอดข้อนี้ฮอดแน่นอน เห็นบ่นี่ฮอดฮอดเห็นบ่เออ
สิทาเด้อ
โอ้ย
ไปป่า
นั่ง
เมียมา
เออดีมาก
พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี
เอ้ ย
หักอีหลีบ่มีคน
โอเคเลยนี่โอ้ท่าสวยท่าสวยอึ๊บย่อขาไว้
แค่ป่าเมียมา อีคบ
นั่นแหละเออ
ใจแท้ แม่นบ่นอสิกละเฮ็ดนาบ่ละคำมาขอ
ว้า
ให้ทำมา
ฮึบมาเลยพาพาฮึบ
มาเลยอย่ารอ
โอ้ยก็จะไปเลียนแบบกันเนาะ เอามันก็ไปให้ลงน้ำได้ล่ะ
นี่มันมาถึง
เห็นบอกแกมันแล้วนี่ออกตาออกตัวดีนี่ออกตัวดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้ได้เหยียบได้เหยียบ
เอ้ย หัวหน้าห้องป สี่ เอ้าปึ๊บโอ้ย
โอ้ยอย่าลุกกันแรง
มานั่น ทาซ่านบ่ ทาซ่านมันฐานที่หนึ่งเป็นบ่ ไปฐานที่สองเอเลียนเอเลียนเอเลียน ออกตัวเป๋อีกแล้วหมอนี่ออกตัวเป๋เอ้าหอดมาดิ โอ้ยตายกันเลยนี่ขนาดเลยหมูพี่เอาเบิ่งเอาออกตัวเป็นยังไงโอ้ยฝ่าโดดโพด โอ้หอดแท้หมอนี่เบิ่งเหลี่ยมเนี่ย
มาน้อง มีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปมีมีเราไปเรามีแฟนเราไป เอาไหมคนรอสัก
บ่หอดคือเขา
เอามาน้องเอามามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไป
โอ้ย นั่ง นี่ออกตัวดีหมอนี่ออกตัวดีสบายสบายเบิ่งแล้วหอดแน่นอนไหนมา ฮึบมาเลยพาดพาฮึบ โอ้ยก็จะไปเลียนแบบกันเนาะ อย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับ นี่แหละออกตัวดีแนวนี่ดีถูกต้องเลยรอดร้อยเปอร์เซ็นต์หมอนี่นาน
ที่ขอสัญญา
ออกตัวเป๊กแล้ว ได้ได้ได้เออได้อยู่ได้อยู่อ้าว โอ้คนนี้มาสวยมาก สบายสบายเลย วิไม่จะเจ็บแถวหัน
เอาให้ เอา เอาบอกลูกไผ่นอขึ้นมาสวยแทละนะมางามแทละนอแทละนอละมีแฟนเราไปยม
บ่ฮอดแท้บ่มีเอาเจ้าอ้าว ฮอดที่มาบ่ฮอดบ่ฮอดได้จากไหนล่ะบ้านเรื่องเรื่องมาแล้ว เรื่องมาโอ้ยตกงานไปแล้วหรือแล้วมาฝั่งนี้เลยนะ
เอาเอาเอาพี่มาได้พี่มาได้เออเออเออ
ขาขาดทางนึงเจ้า อ้าวก็ต้องหนากันเบิดทุกคนเลยบ่ บ่รอดนี่ไอ้รุ่นนี่ ปึ๊บ นี่ออกโตเป๋ออกโตเป๋เป็นยังไงเรียบร้อย เฮ้ โอ้ปัดขอบพอดี เอาไปทำไมคู่กันเร็ว อ้าวออเดียวยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยนะ <laughs> อันนี้คนนี้ไปตลอดอยู่นี่โตมันหน่อยแถมมันทรงตัวฟังมาดี ว้านี่รอดเห็นบ่นี่ ฮึบ <laughs> โอ้ยเอาว่างว่างมาท่านมาเอา ฮึบ เคยโยเคยโยนี่อ๋อนี่เคยโยเคยโย ฮึบฮึบฮึบ อ้าวอ้าวเอาไงต่อเอาไงต่อตำรวจตำรวจมาเด้งเด้งมาเด้งมาเด้งมาเฮ้ย เบาไม่ต้องหอดที่ดอกคนนี้เบาหอดพอดี ฮึบ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้โอ้ย ฮึบโดดนั่นแหละสวยสวยนี่นี่ ปลอดภัยปลอดภัยกูเบิ่งแล้ว น่าเห็นปะ โอ้ยได้จริง เออเอาทอดที่ประมาณ อ๋อ อ๋อ เปล่าโดดโพดถึงบ่เนาะ อ๋อมันโดดซิกแซกเอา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 อีกเอาอีกนิดนึงเอาเอาเอาอีกนิดนึงนิดนึงเอาเอานิดเดียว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  อึ๊บ นิดเดียวเอาจากไหน <laughs> ไม่รอดนะครับ อย่าเขย่าอย่าเขย่าอย่าเขย่าทานทำไมเขย่า โอ้ยถ้าลงมันก็สิหอดบ่แห้งทรงบ่มีมัน แต่มาแล้วครับเจ้า เฮ้ยมาด้านไหนอยู่ตก อ๋อเฟลก็แบบแน่นอนใช่ปะ มึงนี่ <laughs> โอ้คุณไม่ได้ไม่ได้บอกปะ ไอ้ตรงหนามถึงห้าคะแนนนี่ <laughs> โอ้ย อ้าวนั่นนี่ออกตัวสวย น่าเห็นวะเขาบอกโมจิเจ้าแม่ดีมากเราเป็นยังไงบ้าง ออกตัวมาดีนะโมจินี่น่าจะถึงน่าจะถึงเฮ้ยพอดีเลย <laughs> โอ้ยว่าท่านไหน
งูกระดาษเลือกกี่
เออนี่กี่นี่มาดีอยู่มาดีอยู่
กูก็แห้งสิหอดบ่
เออเสื้อนั่นเจ้าจับมัน
ตายไหลไหมแค่ ไหล
ไปนู่นไปนู่นเด้อพวกมาใหม่ไปนู่นเด้อ นี่คนนี้น่าจะรอด รอดไหมรอดพอดีเลยปุ่มปุ่ม พูดถ่ายไม่ทันตอนต้น
โอ้ยบักขั้วเมย บอกกันนี่ก็ขา
อ๋อขาขาดไปข้างหนึ่งหมอนี่
เย้ ว้าว
แห่ทั้งในนี่นี่ เอ้าจะมีออกโตเป๋หน่อยหนึ่งหอดมาเนาะ
เสือกมันเอาติด
เอึบเอึบเอาอย่างไหนเอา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 อย่างไหนเอาเอาตะเกียกตะกายมาไม่ถึงแล้วสะแขกกัดได้หัน เร็วเร็วเอิด ฝืนมาตะเลือบตะเลือบมา เฮ้ยเรียบร้อย โอ้ทำแลนเทอร์กัน โอ้ย
อ่ะเร็ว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 
โมฟังกันตรึมบองหนึ่งร้องทำนองสกา โมเดินเนียงงาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดวงงามนักร้องอินเตอร์ เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไป เดอเดอเนียงเดอกกขาขาว
เตรียมไปเด้อผู้ขี่ขับเตรียมไปเด้อสองคนขี่ขับ สองคนขี่ขับไปเด้อ สองคนขี่ขับ เตรียมไว้
โมเต้นอาหารเพลงสกาแบบกันตรึมสิง ชอบแนวสตริง แนวสกาขอมาจัดให้ สิงกันให้มันเต้นลงไปเต้นมันลงไป สิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังสอน